เนสซี หรือสัตว์ประหลาดล็อกเนส คือสิ่งมีชีวิตลึกลับขนาดใหญ่ ที่เชื่อว่าอาศัยอยู่ในทะเลสาบล็อกเนสในสกอตแลนด์ สหราชอาณาจักร โดยว่ากันว่า มันมีรูปร่างคล้ายกับเพลซิโอซอร์หรืออิลาสโมซอรัส คือมีลักษณะคอยาว แต่หัวเล็ก และมีฟันแหลมคมนั่นเองครับ โดยหลักฐานแรกสุดคือบันทึกของนักบุญโคลัมบา ในวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม คริสตศักราช ห้าร้อยหกสิบห้า ท่านได้มาทำพิธีไล่ปีศาจแม่น้ำที่อาศัยอยู่ในทะเลสาบล็อกเนส แต่ทว่าก็ไม่ได้มีการบรรยายถึงลักษณะของปีศาจตนนี้แต่อย่างใด จนในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบสาม มีการตัดถนนผ่านทะเลสาบล็อกเนส จึงมีผู้พบเห็นเนสซีมากขึ้น และมีภาพมากมายที่ถูกถ่ายเอาไว้ได้ และภาพที่โด่งดังที่สุดคงจะเป็นภาพนี้ครับ เพื่อนๆคงจะเคยเห็นภาพเนสซีภาพนี้ผ่านตากันมาบ้างแล้ว มันคือภาพอันโด่งดังของนายแพทย์โรเบิร์ตเคนเนตวิลสัน ที่เขาอ้างว่าเป็นภาพเนสซีที่เขาถ่ายได้ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบสี่ ก่อนที่ปัจจุบันจะพิสูจน์กันแล้วว่ามันเป็นของปลอม เรื่องจกตาล้วนๆ โดยเทคนิคการถ่ายภาพนี้ก็คือวิลสันเอากิ่งไม้มาทาสีเทา และแปะมันเข้ากับเรือของเล่นของลูกชายของเขา และก็นำเรือนี้ไปลอยที่ทะเลสาบล็อกเนส ก่อนจะแชะภาพเก็บไว้ครับ ถึงภาพนั้นมันจะเป็นของปลอมนะครับ แต่หลังจากนั้นก็ยังมีรายงานการพบเนสซีอยู่เรื่อยๆ มาเริ่มกันด้วยภาพแรกกันเลยดีกว่า หนึ่งพฤษภาคมปี สองพันสิบหก นักท่องเที่ยวจากเท็กซัส สามารถถ่ายรูปนี้เอาไว้ได้ ขณะที่เธอกำลังนั่งอยู่บนเรือ เธอบอกว่าตอนแรกเธอคิดว่ามันเป็นแค่เงา แต่มันเป็นไปไม่ได้เลย เพราะเธอมาคนเดียว มันไม่น่าจะทำให้เกิดเงาสะท้อนที่ใหญ่ขนาดนี้ได้อย่างแน่นอน สาม ตุลาคมปี สองพันสิบเจ็ด เมแกนคลาร์กสัน ใช้เวลาถ่ายวัตถุที่กำลังเคลื่อนที่อยู่ในทะเลสาบล็อกเนส ออกมาเป็นวิดีโอ สอง พฤศจิกายนปีเดียวกัน ดอกเตอร์ไนท์และลูกชายของเธอ ถ่ายภาพสิ่งที่เหมือนกับครีบ ได้จากบนเรือสำราญ ห้า กันยายนปี สองพันสิบแปด ไดแพ็กแรม และทอมสมิธ เห็นเงาดำในน้ำ ทีแรกพวกเขาคิดว่ามันคือคลื่น แต่เงานั้นมันไม่หายไปสักที จนเวลาล่วงเลยไป สามสิบห้า วินาที พวกเขาเลยตัดสินใจซูมภาพเข้าไป จนเห็นชัดว่ามันไม่ใช่คลื่น มันอยู่นิ่งๆกับที่ ก่อนจะหายลงไปใต้น้ำ สิบสาม ธันวาคมเวลาบ่ายสองสี่สิบนาที ริกกี้ดีฟิลิป ได้ยินเสียงแปลกๆขณะถ่ายภาพอยู่บริเวณทะเลสาบล็อกเนส เขามองหาต้นเสียง และพบสิ่งนี้ ก่อนจะถ่ายภาพเอาไว้ได้ มันมีคอยาว หัวขนาดเท่าลูกรักบี้ มันห่างจากเขาแค่ ยี่สิบ ฟุตเท่านั้น ก่อนจะหายไป และภาพล่าสุดที่ถูกถ่ายเอาไว้ได้ ถูกถ่ายออกมาเมื่อวันที่ สิบเอ็ด ตุลาคม ปี สองพันยี่ สิบสอง ถ้าดูเผินๆภาพนี้ก็เป็นภาพธรรมดา จนได้ซูมไปตรงที่วงกลมเอาไว้ ผู้ถ่ายภาพนี้อ้างว่าเห็นวัตถุสีดำนั้นปรากฏขึ้น มันมีขนาดพอๆกับกล่องหรือลูกบอล มันเหมือนจะลอยอยู่บนน้ำประมาณ สามสิบ วินาที ก่อนจะหายลงไปใต้น้ำ และนี่คือภาพและวิดีโอที่ผมคัดมาให้เพื่อนๆดูนะครับ เพราะถ้าเอาทุกภาพที่เคยถ่ายเอาไว้ได้เนี่ย คลิปนี้คงจะกินเวลาเป็นชั่วโมงแน่เลยครับ อย่างไรก็ดี ปัจจุบันทางบริษัทวิลเลียมฮิล บริษัทพนันอย่างถูกต้องตามกฎหมาย ได้ประกาศออกมาว่าจะให้เงินรางวัลจำนวน หนึ่งล้านปอนด์ หรือประมาณ เจ็ดสิบ ล้านบาท แก่ผู้ที่สามารถหาหลักฐานได้ว่าเนสซีมีตัวตนอยู่จริง และเพื่อนๆคิดว่าเนสซีมีตัวตนอยู่จริงไหม แล้วถ้าคิดว่ามีอยู่จริง คิดว่ามันคือตัวอะไรกันแน่ สัตว์ดึกดำบรรพ์ ปลากายพันธุ์ หรือพญานาค สามารถมาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้ ที่ช่องคอมเมนต์เลย คอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับ ผมอยากจะพูดคุยแลกเปลี่ยนกับทุกๆคนจริงๆ สำหรับวันนี้ เซบายครับ